วัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันเช้านี้มาดูน้องแมวดูนกค่ะ ดูนกแล้วก็ดูเพื่อนบ้านค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ มีคุณ น้องกวางทอง คุณแม่ทองเทาน้องหมีทองค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ที่มาดูน้องแมวค่ะ น้องแมวแต่ละตัวนี่ก็น่ารัก ตอนนี้เขากำลังมารับแสงแดดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รับแสงแดด แดดเข้ามาทางหน้าต่าง เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นน้องแมวก็น่าจะหนาวค่ะ อ้าวจะมาหยอกคุณแม่ละลูก นี่ค่ะ มาแล้วพี่ทองดำมาแล้ว พี่ทองดำมาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ พี่ทองดำน้องกวางทองนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องคมพันตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ